สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ดูวิธีการลงทะเบียนนะครับผมก็คือว่าลงทะเบียนเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับหรือถ้ำนาคานั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสข่าวดังเกี่ยวกับถ้ำนาคานะครับก็คือจะมีผู้คนไปเที่ยวกันเยอะนะครับผมตรงนี้ก็จะเข้าไปได้ก็ต้องมีการจองคิวล่วงหน้านะครับก็คือผ่านแอปพลิเคชัน QueQ นั่นเองนะครับผมก็คือแอปตัวนี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับผมส่วนวิธีการลงทะเบียนของตัวแอป QueQ ตัวนี้ก็สามารถหาดูได้ในคลิปนะครับแต่ตัวคลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการลงทะเบียนเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับก็คือของภูลังกานะครับหรือถ้ำนาคานั่นเองครับผมตัวนี้ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ เมนูที่ว่าอุทยานแห่งแห่งชาตินะครับตรงเมนูด้าน บนซ้ายเนี่ยครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วก็จะเจอนะครับตรงนี้ก็จะมีอุทยาน ที่จองได้ตรงเมนูสีเขียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุทยาน ทั่วประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาจองแล้วก็ทำการเลือกสถานที่เที่ยวได้เลยครับตัวนี้ผมจะมาขอกล่าวในส่วนของอุทยานแห่งชาติถ้ำนาคานะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปที่ตัวแว่นขยายนะครับเราสามารถ search เข้าไปเลยครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า ถ้ำนาคาก็ได้ครับผม โทษทีครับพิมพ์ว่าภูลังกาครับไม่งั้น ภูลังกาครับมันจะถ้าพิมพ์ถ้ำนาคาจะไม่เจอนะครับภูลังกาครับตรงนี้ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับเนี่ยครับก็จะเจออุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับจังหวัดนครพนมแล้วก็บึงกาฬนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วก็เจอเลือกวันที่เข้าพื้นที่นะครับตรงนี้ก็ โดยเงื่อนไขแล้วนะครับก็คือสามารถเราสามารถจองจองได้นะครับก็คือ จองได้ล่วงหน้าสูงสุดหกสิบวันนะครับผมตรงนี้ก็สามารถจองได้ตรงนี้ก็ดูที่ระบุนะครับมันจะมีวันนะครับวันเดือนนะครับก็คือ หกสิบวันก็อยู่ประมาณสองเดือนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสองเดือน กุมภามีนาเมษานะครับก็คือมีถึงเลือกตามที่เราสะดวกนะครับก็คือเลือกวันที่เราสะดวกไปนะครับผมแล้วก็เลือกตรงนี้รายละเอียดเราก็ใส่หมดเลยครับอ่าสังเกต อ่าดูนะครับ ตรงนี้ก็ จะ ขึ้นเต็มแล้วนะครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ประเภทยานพาหนะนะครับเข้าพื้นที่ก็ให้ระบุไปด้วยครับจะเป็นลักษณะจักรยานยนต์นะครับจักรยานก็มีครับรถยนต์สี่ไม่เกินสี่ล้อนะครับรถบัสเล็กไม่เกินยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับรถบัสใหญ่ก็มีครับแล้วก็รถบรรทุกนะครับ ตามที่ระบุตามนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูเมนูถัดไปนะครับ ก็หมายเลขทะเบียนรถยนต์นี่ก็ระบุเข้าไปด้วยครับสำหรับรถส่วนรถยนต์ส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ผู้เดินทางทั้งหมด ก็รวมผู้จองนะครับ ตรงนี้เป็นดอกจันนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้ครับหนึ่งคนสองคนนะครับ ตามจำนวนที่เราไปเที่ยวกันนะครับผมถ้าหนึ่งคนเราก็กรอกใส่ระบุชื่อนะครับ ก็คือจะใส่ตรงส่วนชื่อของประเภทผู้เดินทางนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เด็กกับผู้ใหญ่นะครับผมเราก็ใส่ไปครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อถ้าเป็นหนึ่งคนเราก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็กดต่อไปได้เลยครับผม แต่ถ้าเป็นผู้เดินทางมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ก็อย่างเช่นสามคนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดทุกคนเลยนะครับ ว่าต้องใส่ทุกคนนะครับ แล้วก็บุคคลที่สองนะครับ เราก็ต้องใส่ด้วยครับว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ เราก็ต้องใส่ให้ครบนะครับ ถ้าสองคนก็ใส่สองคน ถ้าสามคนก็ต้องใส่สามคนครับ ระบุชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ เสร็จแล้วกรอกข้อมูลครบแล้วก็กด ต่อไปได้เลยนะครับผม เมื่อลงทะเบียนได้นะครับ ก็จะขึ้นบัตรคิวอย่างที่เห็นหน้าจอนะครับผมก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้ว่าอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ แล้วก็นัดหมายนะครับ ตามวันเวลานะครับที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็เวลาแล้วก็ ตัวสีแดงก็จะเขียนว่ากรุณาแสดงบัตรภายในเวลาที่กำหนดนะครับ หากเลยจะขอสงวนสิทธิ์ในการเข้าบริการนั่นเองครับผมอุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองครับผม แต่ถ้าเราจองไม่ได้มันจะขึ้นข้อความอย่างที่เห็นใน หน้าจอเนี่ยครับ ขออภัยโควต้าคิวสำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับกรุณาเลือกวันถัดไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดไปครับ สามารถเลือกวันใหม่ได้ครับ ตามในเมนูปฏิทินนะครับผม แต่ตรงนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองเข้ามาดูกันเรื่อยๆนะครับ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คิวจองเต็มหมดทุกวันเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะคงต้องจองยากกันหน่อยครับ ต้องรอให้ ซาซากันไปนะครับ ส่วนข่าวประมาณนั้นผมเพราะว่าช่วงนี้ข่าวจะดังนะครับผมสำหรับ ถ้ำนาคานะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองครับผม ก็คือถ้ำนาคานี่ก็จะเปิดเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้าเลยครับหกโมงสามสิบนาทีนะครับถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ ต้องจองคิวผ่านแอป QueQ นะครับผมตรงนี้ก็จองล่วงหน้าได้สูงสุด หกสิบ วันนะครับ ส่วน ถ้ำนาคีนะครับก็คือ จะเปิดเวลา เจ็ดโมงถึง สามโมงนะครับ ส่วนถ้ำนาคีก็คือสามารถ walk in ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องจองคิวครับผม ส่วนถ้ำนาคาต้องเอ่อจองคิวนะครับ ถึงจะสามารถเข้าได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็ ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ที่มีประโยชน์มานำเสนอกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ